Once again.
ค่ะ กระต่ายฟอร์ดนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถตัว เอ็กซ์ แอล ที เกียร์ออโต้สีขาวนะคะ วันนี้เราจะแต่งในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เราจะมาดูกันว่า part แต่งของเราในวันนี้มีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะคะด้วยกระจังหน้า ลายฟอร์ดมัสแตงค่ะเป็นรูปม้า ตัวนี้ยังคงไม่ได้ครอบเป็นสีดำนะคะ เพราะว่าเป็นไว้ในเอกลักษณ์ของ เอ็กซ์ แอล ที ก็คือโครเมียมนั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวเป็นครอบไฟค่ะ ครอบไฟหน้า เราก็จะมีทั้งสองด้านนะคะ ครอบไฟหน้าสีดำค่ะ มีคำว่า Ranger ติดออกมาด้วย รวมทั้งด้านหน้านี่ก็จะเป็นสกู๊ปจมูกแบบดำด้านทั้งชิ้นนะคะ เพื่อที่ให้ดูดุขึ้น แล้วก็กลมกลืนกับตัวกระจังหน้าของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาด้านข้างตัวรถด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นซุ้มล้อหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ จะได้ดู smooth แล้วก็ดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ด้านนี้จะเป็นตัวล้อของเราเนี่ย คันนี้เราทำเป็นล้อขอบ สิบแปด Max ดี อาร์ เซเว่น นะคะ ซึ่งจะใช้เป็นล้อมอนเตอร์ สองหกห้า เพื่อให้ดูเท่แล้วก็ใหญ่ขึ้น แต่นี้ไม่ต้องห่วงว่าจะติดนะคะ เพราะว่าล้อ สิบแปด เนี่ยวิ่งกำลังดีเลยค่ะ ด้านนี้ต่อมาค่ะ จะเป็นตัวเบ้ามือจับ Ranger ก็คือเราก็ไม่ครอบเหมือนเดิม ตัวนี้เพื่อที่ให้มันเข้ากับด้านหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าที่เราเป็นโครเมียม เอาไว้เก็บไว้ทั่วคันเลยค่ะ โครเมียม ดูได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ถ้าเราปล่อยไว้ว่างๆเนี่ย ไม่สวยแน่นอนค่ะลูกค้า เราก็จะต้องติดเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้มันกลมกลืนกับซุ้มล้อ ซุ้มล้อของเราก็เป็นสีดำด้านหมุดเหมือนกัน เรามาด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายก็จะเป็น จะเป็นตัวครอบไฟหลังให้กับให้มันเข้ากับตัวหน้า เพราะว่ามันก็จะมีคำว่า Ranger เช่นกัน ดูเลยค่ะ นี่นะคะจะสังเกตว่าตัวเปิดรถรอบคันเนี่ยจะเป็นโครเมียมไว้เลย จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว เอ็กซ์ แอล ที ให้เลยค่ะ ลูกค้าชอบมากแบบนี้นะคะ มันเป็นความหรูหราของตัว เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูรอบคันกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างดูโดยรวมค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสวยถูกใจติดต่อต่ายมาได้ทางเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามแนะนำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เพราะว่าต่ายก็จะมีแต่งมาให้ดูเรื่อยๆค่ะในหลายๆรุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ